วันนี้มดเข้าเฟืองไปหลายตัวนะครับ ไม่รู้ไม่มีที่นอนหรือยังไง เราก็เอาไขควงนะครับ แงะ แงะให้มันอ้านิดเดียวนะครับ ไม่ต้องเปิดออกมา แงะ แงะ แงะขอบ ข้างๆนี่ครับ สามด้านนะครับ ให้มันอ้านิดๆนะครับ อ้ารอยนิดๆนะครับ ไม่ต้องเปิด งัดให้มันอ้ารอยนิด เพราะว่ามันจะฝืดมดที่เข้าไปนอนเนี่ยนะ มดนี่เข้าไปนอนตายในเฟืองเราเนี่ยครับ มันมานอนกันประจำ ไม่รู้มันทำไมต้องไปนอนอยู่ในเฟืองนี้ด้วยนะ ปัญหามด ปัญหามดมดครับ บางทีก็เข้าไปตัวสองตัวไปนอนอยู่ที่เฟืองนี่ครับ ไม่รู้จะทำไงกับมดนะครับ น่าจะหลายตัวนะ บางตัวก็หลุดไปบ้าง ไปนอนที่เฟืองครับ โอ้โห ไม่รู้มันอบอุ่นยังไงครับมด